โอ้ สวัสดีนะทุกคน เราก็จะเล่นเกมหนอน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  เออใช่ เราก็จะเล่น สลิด slither i dot io นะทุกคน ไปเล่นเลย อืมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เราเป็นแค่หนอนน้อยแล้วแม่งก็ตายอีกแล้วอ่ะ ชีวิตมัน รันทดจริงๆเลย ชีวิตมันรันทดจริงๆเลยอ่ะ อู้อู้กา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 บาดูวาดมวยสดึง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 มาดิครับกูมีของฟรีแล้วมีของฟรีแล้ว มีของฟรีเหลืออีกไหมฮะ จำได้ว่าด้านหลังมีของฟรีอยู่ อุ๊ย กูคิดว่ากูจะจับมัน เฮ้ย ไอ เล็ก ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย แม่งไม่น่าเลย โอ้ย โคตร โคตรรันทดอะทุกคน รันทดจริง โอ้ โอ้ทุกคน โคตรเสียใจเลยตอนนั้นอะที่เรากำลังขังมันอยู่ใช่ปะ แล้วมันก็ไอ้นี่เลย ขอถามหน่อยว่าทำไมตรงแถวแถวนี้มันไม่ค่อยมีเลย ไม่ค่อยมีเลยอะ ฮะ ทำไมมันไม่ค่อยมีเลยแถวแถวนี้ ไม่ค่อยมีเลยอะทุกคน เออมันไม่ค่อยมีเลย ใช่มันไม่ค่อยมีเลย เพิ่งจะมีน่ะ ทำไมมันเป็นเส้น ทำไมมันมาเป็นเส้น เฮ้ย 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 .io เว้ย ก็แสดงว่ามัน มันไปทำอะไรตรงนั้นวะ ขอหน่อยดิลุง ลุง ใจดีกับผมหน่อย โอ้ อะไรเนี่ย ไอ้ลุง โอ้ ไอ้ลุง ใจดีกับกูหน่อยดิ ไอ้ลุง ไอ้ไอ้ใหญ่เอ้ย แม่งทิ้งคาบด้วย แม่งทิ้งคาบด้วย อืม อย่างน้อยกูก็ได้กิน อย่างน้อยกูก็ได้กิน เฮ้ย นี่เหรอคือขอบเนี่ย โอ้ย ขอบ เราจะเลาะขอบไปนั่น เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนมาขอบอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีคนมาขอบ รอ
รอขี้หมา
ไอ้เหี้ยหนูอัดคลิปอยู่ไอ้ควาย
Sorry.
เฮ้ย เฮ้ย รอ เป็นเหี้ยอะไร เอ้ยหนอน โอ้ยหนอนอเมริกา รอ ไอไอพี่เหี้ยแม่งโคตรน่ารำคาญบอกเลย ไม่โคตรน่ารำคาญเหมือนเหมือนม้าม้าร้องควายควาย อืม เราจะไม่ฆ่าใคร
ขออนุญาต
ไม่อนุญาตอะไรเยอะแยะวะ มึง
ไม่เก็บเลย
เล่นดิ พี่เล่นน่ะพี่ก็เก็บดิ
ไม่
เอา อันนั้นหนูจัดนั่นน่ะ หนูคุณ
ไม่บอก
หนูคุณหนูจะเอาไว้เล่นคนเดียวอ่ะ
ไม่บอก
โอ้ยอาจจะไม่บอกไม่บอกไม่บอก เราเป็นเราเป็น อุ้ยอุ้ย อุ้ย หนีครับหนีครับไม่หนีไม่ได้ครับ ไอ้ อุ้ย ดีจ้าหนอนน้อย สวัสดีจ้าหนอนน้อย นายอยากโดนขังเหรอจ๊ะ อืม หนอนน้อย หนอนน้อย นายโดนเรากินแล้วน่ะ เอาตัว อู้ ของฟรีนั่นน่ะ ของฟรี ไม่ให้หรอก ไอ้หนอนโง่ โอ้ยหนอน เราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคน เราก็จะฟาร์ม ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย โอ้ยกาก ไอ้หนอนน้อย ไอพี่อะเราอะแม่งโคตรกวนตีนอะบอกเลย พี่เราโคตรกวนตีน ว่า เออ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นแบบนี้ตลอดเลย เฮ้ย โอ้ ฟ้าใหม่ เราต้องตัวใหญ่พอแหละ คือเราต้องตัวยาว แต่เราไม่ค่อยตัวยาวอ่ะดิ ตรงกลางๆโคตรเยอะเลยอะตัว แต่ละตัวตรงกลางโคตรเยอะเลย เออ แต่ละตัวตรงกลางโคตรเยอะเลย เก็บไปเรื่อยๆ เราเป็นหนอนที่ไม่ฆ่า เก็บไปเรื่อยๆ เราเป็นหนอนที่ไม่ฆ่า ใช่ เราจะไม่ฆ่าแล้ว เราจะเป็นตัวที่เก็บเรื่อยๆ จะไม่ฆ่าตัวอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปฆ่า อุ้ย สวัสดีครับพี่ อุ้ยเหี้ย เนี่ยมันจะมาเลื้อยไอ้นี่กูแทนปะเนี่ย เอ้ยเหี้ย เอ้ย เอ้ย เกือบตาย เฮ้ย โดนล้ม โห ผ่านไอ้ตรงนั้นได้ก็บุญแล้วมั่งน่ะ เออ มันจะบังคับยากนิดนึง บังคับยากนิดนึง อืม ปล่อยไปเลย คุย หัวชนหัว กูตาย อายเหี้ย หัวชนหัวกูตาย อะไรวะเนี่ย หัวชนหัวกูตายอะไรวะ มันโคตรยาก เฮ้ย ไอ้นี่ อ้า บ๊ายบายนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เราสัญญาเลยว่าเราจะมาเล่น อันนี้อีก เราจะเล่น นอนอีก แล้วเราจะไปแก้แค้นมันกัน บ๊ายบาย เราสัญญาเลยว่าเราจะแก้แค้นมันว้า